รายวิชาการขายออนไลน์ การโฆษณา การค้าปลีกและการค้าส่ง อาจารย์จำเริญติ่งต้อย วิชาศิลปะการขาย อาจารย์ Boohsapun Thopkuntho รายวิชากิจกรรมองค์กรวิชาชีพ โครงการการวิจัยตลาดและการสร้างตราสินค้าค่ะ ในรายวิชาที่หนึ่งการขายออนไลน์นะคะ มีนักศึกษาทั้งหมด สี่ คน แต่วันนี้เข้ามาเรียนเพียงแค่ สอง ท่านเท่านั้นนะคะ ภาพนี้เป็นภาพประกอบในการสอนผ่านแอป ClassDojo เป็นองค์ประกอบในการที่เราสอนนักศึกษาวันนี้ค่ะ วิชาที่สองการค้าปลีกและการค้าส่งนะคะ มีจำนวนนักศึกษาหนึ่งท่าน ก็ได้เข้ามาเรียนตามปกติ แล้วก็ได้ทำงานที่มอบหมาย แล้วก็ทำแบบทดสอบในครั้งที่หนึ่งโดยผ่านการใช้โปรแกรม Socrative ค่ะ วิชาการโฆษณาค่ะ วิชาการโฆษณาวันนี้เนื้อหาที่อาจารย์ธรรมราชใช้สอนจะประกอบไปด้วยเรื่องของการสร้างงานโฆษณาโดยใช้โปรแกรม Canva นะคะมีนักศึกษาเนี่ยขาดเรียนจำนวนหนึ่งท่าน แล้วก็เข้าเรียนจำนวนหนึ่งท่านนะคะ งานที่มอบหมายได้จัดทำไปแล้วค่ะ แล้วก็ในแบบทดสอบนี้ก็จะให้ทำในครั้งหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นการสอนการใช้ตัวโปรแกรม Socrative ที่จะใช้ทำแบบทดสอบที่จะปล่อยไว้ในอาทิตย์หน้าค่ะ อาจารย์จำเริญติ่งต้อยนะคะ ก็จะเป็นวิชาศิลปะการขายอาจารย์ได้บอกเนื้อหาในเรื่องของเทคนิคการการขายที่ดี แล้วก็นักศึกษาจำนวน ห้า ท่านค่ะ เข้าเรียนเพียงแค่ สี่ ท่านนะคะ มีทำงานที่มอบหมายครั้งที่สองในเพียงแค่ สาม ท่านเท่านั้น แล้วก็ทำแบบทดสอบครั้งที่หนึ่งไปแค่ หนึ่ง ท่านค่ะ กิจกรรมองค์กรวิชาชีพ เนื้อหาที่สอนเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างองค์กรวิชาชีพค่ะ นักศึกษาจำนวนทั้งหมด แปด ท่านวันนี้เข้าเรียนเพียงแค่ หก ท่านเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้ให้ทำงานที่มอบหมาย แล้วคืนนี้ก็จะให้ทำแบบทดสอบปล่อยสัญญาณตอนเย็นเนื่องจากว่านักศึกษาทำงานพิเศษกันนะคะ ก็เลยต้องปล่อยสัญญาณตอนเย็น วิชาโครงการค่ะ มีนักศึกษาเรียนหนึ่งท่าน วันนี้นักศึกษาไม่ได้เข้ามาเรียนตามกำหนดเวลาที่เราได้คุยกันไว้นะคะ ก็จะติดตามในช่วงเวลาอื่นต่อไปค่ะ วิชาการสร้างตราสินค้ามีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน ห้า คนค่ะ วันนี้ได้เรียนในเรื่องของหลักการใช้สีเรื่องของการใช้สีในการออกแบบสร้างตราสินค้าค่ะ แล้วก็กิจกรรมนะคะ ก็จะมีเข้ามาทำแล้ว สี่ คน ในแบบทดสอบก็ทำแล้ว สี่ คนเช่นเดียวกันในครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ในครั้งที่สองก็จะทำกันในครั้งต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคุยรายละเอียดกันก่อนที่จะให้ทำกิจกรรมนะคะ การวิจัยตลาดมีจำนวน สาม ท่านค่ะ ทั้ง สาม ท่านเข้าเรียนครบ ได้ทำกิจกรรมครบนะคะ แล้วก็ทำแบบทดสอบครั้งที่สองครบด้วย โดยได้ให้นักศึกษาเนี่ยศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแบบสอบถามจากคลิปวิดีโอผ่าน YouTube ก่อนนะคะ แล้วเราถึงได้มาพูดคุยรายละเอียดกันค่ะ การรายงานผลเพียงแค่นี้นะคะ